วันนี้เราจะมาเฉลยการบ้าน ว่า笑う แปลว่ายิ้มหรือหัวเราะ พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น อี พี ที่สามสิบเจ็ดวันนี้เรามาเฉลยการบ้านกัน สวัสดีครับ เมื่อเสาร์ที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องว่า 笑う อาจจะแปลว่ายิ้มก็ได้แปลว่าหัวเราะก็ได้ นะครับเพราะว่าคำว่า笑うนี่นะครับสำหรับภาษาญี่ปุ่นแล้วแปลได้ทั้งสองอย่าง แล้วก็มีการให้การบ้านไป วันนี้เราจะมาดูเฉลยกันนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าภาษาญี่ปุ่นถ้าพูดว่า笑うเฉยๆจะแปลว่ายิ้มก็ได้หรือแปลว่าหัวเราะก็ได้แล้วภาษาญี่ปุ่นมีคำว่ายิ้มหรือหัวเราะหรือเปล่าก็มีนะครับก็คือไปขยายคำว่า笑うอีกทีหนึ่ง อย่างเช่นตัวนี้อ่านว่าโฮโฮเอมิ นะครับโฮโฮเอมิแปลว่ายิ้ม หรือตัวนี้อ่านว่าโอวาไล ถ้าโอวาไลก็แปลว่าหัวเราะ นะครับ ต้องมีการขยายนะครับคำว่า笑うอีกทีหนึ่งถึงจะแปลว่ายิ้มหรือว่าหัวเราะได้แต่ถ้า笑うเฉยๆก็ตีความได้ทั้งสองอย่างจะเป็นยิ้มก็ได้หัวเราะก็ได้ คราวนี้เรามาดูการบ้านกัน การบ้านคราวที่แล้วคืออันนี้นะครับโทโมฮิโกะวะเทเลวาไลโออุคาเบรุ อันนี้ก็เป็นประโยคจากเรื่อง Parallel World Love Story ของฮิงาชิโนะเคโงะนะครับหรือ ในชื่อภาษาไทยว่ารักในโลกพิศวงซึ่งผมบัณฑิตประดิษฐานุวงศ์เป็นคนแปล ครับ อันนี้มาดูนะครับมีผู้ส่งการบ้านมาสองคน ก็ผมสมมติให้คนหนึ่งชื่อคุณ A นะครับคุณ A ตอบกลับมาอย่างนี้โทโมฮิโกะวะเทเลวาไลโออุคาเบรุ ก็ตอบว่าโทโมฮิโกะยิ้มด้วยท่าทีเขินอาย แล้วก็มีแถมมาด้วยว่าคิดว่าน่าจะยิ้มมากกว่าหัวเราะค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับคุณ A ที่ส่งการบ้านมาร่วมสนุกนะครับคุณ A ตอบว่ายิ้ม นะครับโทโมฮิโกะยิ้มด้วยท่าทีเขินอาย ก็เป็นการแปลที่ดีมากทีเดียวนะครับซึ่งก็สามารถตีความ ตามนั้นได้เลยก็คือโทโมฮิโกะยิ้มด้วยท่าทีเขินอาย ไม่ผิดเลยครับ อันนี้มีอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้ใช้นามปากกาว่านะครับ Dreamless World is my dream ที่เอานามปากกาขึ้นมาคุยด้วยเพราะว่าชอบนามปากกานี้มากเลย Dreamless World is my dream ก็หมายถึง โลกที่ไม่มีความฝันคือความฝันของฉัน นะครับมันซับซ้อนดีนะครับเหมือนเรื่องของอาจารย์ฮิงาชิโนะเคโงะยังไงอย่างนั้นเลย นะครับโลกที่ไม่มีความฝันคือความฝันของฉัน ครับดีมากเลยครับคราวนี้นะครับ คุณ คุณ Dreamless World is my dream นะครับ แปลมาว่าโทโมฮิโกะหัวเราะแก้เขินมีคำว่าแก้เขินมาด้วยนะครับก็คือ ไม่ใช่แค่หัวเราะอย่างเดียวนะครับเป็นการหัวเราะแก้เขิน ซึ่ง ก็ผมก็ว่าใช้ได้นะครับเพราะว่า เมื่อคิดให้ดีๆนะครับหัวเราะอย่างขวยเขินหรือว่าหัวเราะเขิน หรือว่าหัวเราะแก้เขิน ในภาษาไทยถึงแม้จะมีความรู้สึกผิดกันไปบ้างนะครับ แต่ก็นะครับไอการหัวเราะแก้ เพราะว่านะครับเขินถึงได้หัวเราะ หรือว่าเพราะว่าเขินจึงหัวเราะแก้เขิน ในภาษาไทยนี่ ถึงแม้ความหมายมันจะต่างกันเล็กน้อยแต่ก็ไม่ถือว่าผิดนะครับ ก็ใช้ได้ทีเดียวแต่ที่สำคัญก็คือมีคนส่งการบ้านมาสองคนคนหนึ่งบอกว่ายิ้มคนหนึ่งบอกว่าหัวเราะเลยล่ะครับ ก็ จริงๆก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับเพราะว่าคำว่าวาลาวเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วมันตีความหมายได้ทั้งสองอย่างแล้วก็ จาก ประโยคนี้นะครับมันไม่ได้บอกอะไรเราเลยว่าควรจะใช้อะไรหรือว่าเรื่องที่มีมาก่อนหน้านะครับบริบทก่อนหน้าอะไรที่ผมก็ได้อ่านแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่จะบอกเป็นสัญญาณบอกได้ว่าอันนี้จะเป็นยิ้มหรือหัวเราะนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือคุณ Dreamless World is my dream เนี่ยนะครับมีคำอธิบายมาให้ด้วยครับ เดี๋ยวเนื่องจากอ่าตรงนี้เดี๋ยว ขอย่อตัวเล็กลงไปหน่อย นะครับ ที่มาของการแปลบทความนี้พอดียังไม่ได้อ่านนิยายเรื่องนี้ก็เลยไม่รู้ว่าก่อนหน้าบทความนี้โทโมฮิโกะจะยิ้มหรือว่าจะหัวเราะดีนะคะ ก็อันนี้ผมก็อ่านแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะบอกได้เลยว่าจะเป็นการยิ้มดีหรือหัวเราะดี ก็เป็นได้ทั้งสองอย่าง เพียงแต่ว่าที่น่าสนใจคือหลังจากนี้ครับ คุณ Dreamless World is my dream บอกว่าแต่ว่าได้ไปค้นรูปเทเลวาไลและเทเลวาไลโออุคาเบลุ นี่แหละครับที่สิ่งที่ดี คือการค้นรูปนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมก็ทำบ่อยๆเวลาที่ไม่รู้ว่า จะแปลว่ายังไงดีเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องของท่าทางปฏิกิริยาท่าทางของคน เวลาที่ไม่รู้จะแปลว่าอย่างไรดีผมจะไปค้นรูปครับ ซึ่งอันนี้นี่ก็เป็นการบอกวิธีการค้นหาวิธีการแปลของคุณ Dreamless World is my dream ว่าเหมือนของผมเลยนะครับก็คือใช้รูปและลองเดากริยาท่าทางการหัวเราะแบบนี้ดูอีกทีในเน็ตโอ้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ยังมีไปหา YouTube นี่แต่พอเห็นใน YouTube ก็นึกถึงความเขินอายแบบผู้หญิงญี่ปุ่นที่เราชอบเห็นในละครบ่อยๆเช่นยิ้มหรือหัวเราะแล้วเอามือปิดปาก เลยลองใช้คำว่ายิ้มหรือหัวเราะแก้เขินดูค่ะ นะครับก็ ดีมากเลยครับแล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือไปดู YouTube ด้วย ซึ่งอันนี้แหละครับผมยังไม่เคยทำเลยทั้งที่ผมกำลังทำตัวเป็นยูทูบเบอร์อยู่นะครับแต่ไม่เคยไปลองหาศัพท์ใน YouTube ผมดูแต่รูป อันนี้นี่คุณ Dreamless World is my dream เนี่ย ช่วยเป็นคำแนะนำให้ผมด้วยซ้ำว่าทีหลังนะครับจะแปลอะไรโดยเฉพาะอากัปกิริยาท่าทางน่าจะไปหาใน YouTube ไม่ใช่แค่หาในรูปอย่างเดียวเพราะรูปมันไม่มีการเคลื่อนไหว อันนี้ดีมากเลยต่อไปผมจะต้องเรียนรู้จากคุณ Dreamless World is my dream ว่าจะต้องลองไปหาใน YouTube ดูด้วย นะครับ ต้องขอบคุณคุณ Dreamless World is my dream มากเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคุณ Dreamless World is my dream นี่การบ้านครั้งที่แล้วก็ส่งนะครับการบ้านครั้งนี้ก็ส่งเป็นแฟนประจำทีเดียวนะครับก็อยากให้ติดตามอย่างนี้ตลอดไปเพื่อที่จะได้มาสอนผมด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ อ่านต่อนะครับตอนแรกจะเขียนว่ายิ้มวงเล็บหรือหัวเราะอย่างเขินอายโอ้ เหมือนนะครับคุณ เอ เลยนะครับคุณ เอ ก็ตอบว่ายิ้มอย่างเขินอาย นะครับแต่พอมีอุคาเบลุแล้วก็ไม่น่าใช่ เพราะว่าอาจจะมีสาเหตุที่ทำให้เขินได้ เลยกลายมาเป็นคำนี้ค่ะ คำนี้ก็คือหัวเราะแก้เขินนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะหาได้เพียงพอต่อประโยคที่แปลยากๆในวันนี้หรือเปล่านะคะ แต่ก็ทำให้จำภาพคำศัพท์คำนี้ขึ้นใจไปเลยค่ะ เห็นใน YouTube เขาหัวเราะมากกว่ายิ้มเฉยๆ วันนี้เลยขอเลือกใช้คำว่าหัวเราะค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณ Dreamless World is my dream ก็ ผมก็ สรุปแล้ว ผมดู YouTube ที่คุณ Dreamless World is my dream แปะมาด้วยนะครับ นอกจากนั้นผมยังไปหา YouTube ไปเปิด YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าเทเลวาไลโออุคาเบลุกับเทเลวาไลนะครับ แล้วก็ search ดูใน YouTube หลาย หลายอันเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าหัวเราะมากกว่ายิ้มจริงๆด้วย เพราะฉะนั้นถ้าผมได้มาแปลเรื่องรักในโลกพิศวงใหม่อีกครั้ง ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นหัวเราะเขินก็ได้ นะครับ เพราะว่าในเล่มนะครับสรุป เดี๋ยวขอข้ามไปนิดนึงนะครับ มาดูที่อ่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ ขอพูดถึงคำว่าอุคาเบลุ ซึ่งนะครับพอ คุณ Dreamless World is my dream บอกว่ามีคำว่าอุคาเบลุก็เลย คิดว่าน่าจะเป็นหัวเราะนะครับ แต่จริงๆแล้ว อยากจะคุยหน่อยว่าคำว่าอุคาเบลุเนี่ยนะครับ ในความหมายที่ใช้อยู่ในประโยคนี้ มันหมายถึงไกเมนิอาลาวาสึหรือแสดงออกมาภายนอก เฮียวเมนิอาลาวาชิดาสึก็เหมือนกันนะครับ แสดง สิ่งที่อยู่ข้างในแสดงออกมาให้เห็นภายนอก นะครับ ซึ่งก็มีประโยคว่าคิโชกุโอมัมเมนิอุคาเบรุนามิดาโออุคาเบรุ นะครับ ก็ จริงๆส่วนใหญ่อุคาเบรุเนี่ยเวลาแปลเป็นภาษาไทยมักใช้คำว่าผุดนะครับ อย่างเช่นนามิดาโอคาเบรุก็คือผุดน้ำตานะครับ หรือน้ำตาผุดออกมานะครับคิโชกุโอมัมเมนิอุคาเบรุก็คือนะครับหน้าที่ยิ้มแย้มหน้าที่มีความยินดีเนี่ยมันผุดขึ้นมาเต็มหน้า มันเมนแปลว่าเต็มหน้า นะครับ ก็คืออะไรที่อยู่ภายในแล้วแสดงออกมาให้เห็นภายนอก เราใช้คำว่าอุคาเบรุ เพราะฉะนั้น จะมาบอกว่าเพราะมีคำว่าอุคาเบรุก็เลยคิดว่ามันเป็นการแก้เขิน หรือว่ามันควรจะเป็นหัวเราะ อันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับ มันจะยิ้มหรือหัวเราะก็ใช้คำว่าอุคาเบรุได้ทั้งนั้นนะครับ ก็คืออาการที่มันเก็บอยู่ภายในแล้วมันผุดออกมาให้เห็นภายนอก อย่างเช่นเราบึ้งอยู่แต่ว่าพอเขินแล้วก็ นะครับ หรือว่า <laughs> <laughs> อย่างนี้นะครับ อันนั้น ก็ใช้อุคาเบลุได้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น คำว่าอุคาเบลุก็ขอเถียงคุณ Dreamslate World is my dream หน่อยว่ามันไม่ได้ ช่วยบอกอะไรเลยว่ามันจะทำให้แปลว่าแก้เขินหรือว่าหัวเราะหรือว่าไม่ใช่ยิ้มได้นะครับ เพราะฉะนั้น สรุปก็คือนะครับประโยคนี้จะแปลว่ายิ้มอย่างขวยเขินหรือหัวเราะแก้เขินหรือในหนังสือผมแปลว่า โทโมฮิโกะยิ้มเขิน อันนี้ออยู่ในหนังสือหน้า ยี่สิบสี่ ที่ผมแปลเลยนะครับของ Max Publishing ก็ แปลว่าอย่างนี้แต่ให้แปลใหม่อาจจะแปลว่าหัวเราะเขินก็ได้ทำไมผมไม่แปลว่ายิ้มอย่างเขินอายหรือนะครับหัวเราะแก้เขิน ก็อ่าหัวเราะแก้เขินอาจจะเป็นตัวพิจารณาใหม่แต่ทำไมไม่ยิ้มอย่างเขินอายเป็นยิ้มเขินจริงๆก็คือ เวลาที่เราแปลจากภาษา อื่นเป็นภาษาไทยเราควรจะประหยัดคำให้มากที่สุดก็ดีเพราะว่าเวลาเราอ่านนิยายเราก็อยากจะอ่านอยากจะรู้เรื่องเร็วๆ การใช้สำนวนที่เยินเย้อฟุ่มเฟือยมันก็ทำให้คนอ่านอาจจะเสียเวลาไปกับสำนวนเรามากเกินไป นะครับอันนี้ก็อาจารย์ที่สอนวิชาการแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยหลายคนก็สอนนะครับผมก็ไม่ได้ไปเรียนกับท่านโดยตรงแต่ผมอ่านจากหนังสือเอาเขาบอกว่าควรใช้สำนวนที่นะครับไม่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่ซ้ำซ้อนผมก็เลยเลือกที่จะใช้คำสั้นๆว่ายิ้มเขิน นะครับ คราวนี้กลับมาที่จดหมายนะครับจริงๆเป็นอีเมลของคุณ Dreamsless World is my dream นะครับมีสอบถามเพิ่มเติมมาคือสงสัยมานานแล้วเกี่ยวกับวิธีการแปลชื่อบุคคลในนิยายญี่ปุ่นค่ะ เช่นชื่อที่ว่าโทโมฮิโกะจะเขียนว่าโทโมฮิโกะหรือว่าโทโมฮิโกะดีคะ อย่างที่เราเรียนในภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นมาก็มักจะเขียนเป็นเสียงสั้นแต่ในภาษาไทยเราบางทีก็เขียนเป็นเสียงยาว เลยอยากรู้ว่าเวลาจะอ้างอิงการเขียนชื่อตัวละครนั้นจะเขียนยังไงดีถึงจะเป็นแบบมาตรฐานที่นักแปลใช้กันค่ะ ก็ขอบคุณมากครับคุณ Dreamsless World is my dream ครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเลย นะครับแต่ว่า คำตอบสั้นๆในตอนนี้ก็คือถ้าเป็นผมผมจะใช้คำว่าโทโมชิโกะ นะครับเพราะอะไรเพราะว่าราชบัณฑิตยสถาน ฉบับล่าสุดก็แนะนำให้ใช้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรื่อง ราชบัณฑิตยสถานมีประกาศออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่าอย่างไรเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ใน description นะครับแล้วก็จะทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ โดยเฉพาะอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ จบกันไปนะครับสำหรับ การบ้านว่า笑うจะแปลว่ายิ้มดีหรือหัวเราะดีนะครับ ก็ได้คำตอบไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็อยู่ที่บริบทอยู่ที่หลายๆอย่าง แล้วก็มันไม่มีคำตอบที่ชัดเจนอยู่ที่ สำนวนหรือว่าอยู่ที่ความรู้สึกของคนแปลเป็นหลักเลยแต่ว่าถ้าในบริบทแล้วดูยังไงก็น่าจะเป็นการหัวเราะและแปลแปลว่ายิ้มก็ไม่ถูกต้องดูยังไงก็น่าจะเป็นยิ้มไปแปลว่าหัวเราะก็ไม่ถูกต้องแต่ถ้าอันไหนที่ไม่ชัดเจนแปลอย่างไหนก็ถูกทั้งสิ้นครับ ก็อยู่ที่อ่าพิจารณา วิจารณญาณของผู้แปลครับ ก็ถ้าถูกใจเนื้อหาอย่างนี้ก็ไปกดติดตาม YouTube Channel พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ